ມາຫຼິ້ນບ້ານນານ້ອງພືຈ້າ. ດົມກິ່ນລົງມາເດີ ເຂົາວ່າມີແນວກິນ. ອ້າວໂທ້ ແລ້ວວຽກແລ້ວເຂົ້າແລ້ວງານງານແລ້ວ ພາກັນເຮັດກິນ. ສະບາຍດີຈ້າທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ.
ເຮັດຫຍັງກິນ?
ຕຳຫຸ່ງ ສຸກເລັກງົວ.
ໃສ່ປູດອງຢູ່. ບໍ່. ສະຫວັດດີຈ້າຫຼານໆ.
ເອົາແມ່
ໄວໆ. ແນວນັ້ນບໍ່ນ້ອງນ້ຳເພັດ? ບັນຍາກາດມີແຕ່ໃນຄອບຄົວຈ້າ ປີ້ງເປັດ ຍ່າງເປັດ ກິນລ້າໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແກ້ເຫງົາ.
ເອົາເບຍມາທອນແຮງແຊບ.
ເບຍໃຜຊິອອກເງິນບັດນີ້ ບໍ່ມີເງິນເດີ. ໂອ້ຍ ຕຳໜ້າກິນມາກເລີຍ.
ມາເດີ ມາເດີ ເຂົ້າມາ.
ນ້ອຍ ກິນດີໆ ເບິ່ງດູ. ຍ່າງເປັດ.
ເອົາ ກິນ ກິນ ກິນບາດນີ້.
ເອົາເລີຍຈ້າ.
ລ້າງມືຫຼືບໍ່?
ແຊບຢູ່ເຮີ້ຍ.
ແຊບ.
ມາ ມາ ກຳລັງ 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 ກຳລັງ.
ນະ ພໍນ້ອງແປວ່າກຳລັງ ກຳລັງລົງມື ມາເດີ ມາເດີ.
ຫິວເຂົ້າແລ້ວ.
ວຽກມື້ນີ້ນະ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸເພິ່ນໄດ້ວຽກຂະໜາດ ປູກຜັກໄມ່ຮູ້ກີ່ນານ ເຍອະ. ບ່າວແຂກກໍເລີຍມາຈອມ ມາແຈມຊ້ອມລ້ອມກິນນຳເຂົາ. ແຊບບໍ່ນ້ອຍ?
ແຊບ.
ແຕງກໍມາໂທ ຈະລົງເລີຍ ເມື່ອມ່ວງ
ມົດດຳແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ສະບາຍດີນະຄັບ.
ສະບາຍດີ.
ຫຼານຊາຍຂ້ອຍສະບາຍດີວ່ະ.
ມີແຕ່ເຊົ້າໆກິນເລືອດນະ.
ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວແຂກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນເດີ ຢູ່ນາຄັນຫ້າງນະນ້ອງຜື. ແຊບແຊບ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເດີຈ້າ.
ເຂົາວ່າແຊບ ເພິ່ນບອກວ່າແຊບອີຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ແຊບ ບ່ວງຄືບໍ່ເອົາໄປຊະ.
ເຮີ້
ຕຳຫຸ່ງຈັກບໍ່ພໍຍັງ.
ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ວ່າໄອ້ຮະ ປາພົນຢ້ານບໍ່ອີ່ມ. ມື້ນັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກັນດອກ.
บุญปากมีดีเนาะมาพอดีเลย
ต้องไปทั้งได้มากนึงเห็นไหมครับ
ไปหาเลาะ
อืม ไงหรอกผมมากินเนาะ
ชาวบ้านเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินกัน กินข้าวหิวข้าวจนตาเหลือก
ก็เดียวหิวจนตาชวด
ได้ปลาเหลืองอร่อย แล้วมะเขือกับมะเขือข้าแขว อันจะลูก ทำหลาย รับ ลงมาเด้อลงมาเด้อ
เลยพี่น้อง
พายลงมา
อยากกินอีกแต่บ่มีน้ำ
มันเมื่อกี้ร้อนน้ำเมื่อ
แบบมือสวดเลยเอาบ่
ไปก็เริ่มพลอยน้ำเนี่ยพี่น้องเนาะ
เอาออกมาเอามาที่เขา
มันจะเฮายังสูบบ่ไหว
เขาไม่แซ่บ
เขาจะข้าวยังน้อยอยู่เด้
เขาไม่มันแซ่บกินได้ กระดูกตัวน้ำปลาชุบหรือบ่ร้อย
หน่อยเด็กหลังเฮา
มากอกขึ้นแพะเลย
มา
มา
แซ่บบ้านนี้บ้านอันนี้ค่ะ
น้ำหัวชายอยู่เรื่องมาเป็นน้ำหัวชาย
ก็เอามา สุไปยังน้ำหัวใจเลย
ไปสอบ
กว่าพื้นบ้าง
ยังว่ามี
ยับออกเนี่ย
แล้วเขาแล้วผู้ว่าเท่านั้นมีได้เลย
ก็คือ
ยับออกแน่ดำไป
ใช้ด้วย
ใช้เอียง โดยเราก็ขึ้นลังไป
มันต่ำจะหัวอยู่ไม่แซ่บเลย
ขาห้อยก็ที่
เขาจะได้อีกเลย
มันทำบอกค่าข้างจอนะฮะ มันจะดังมันเป็นนั่นนะ ที่ไล่
น่าเชื่อ เขาบอกไว้น้ำเจ้าอย่างนี้ค่ะ
เห็นแบบเมื่อคืน
นี่เดี๋ยวนี้เลย
ตันเทโคกเนาะ ก็เลยตกเตียง
เพราะว่าจะจับหลังจะไหว
เป็ดน้อยแคบแค่บ่แคบ
เป็ดผู้ใดมื้อนี้เป็นผู้เลี้ยงนะ
เป็นนี่ มันแฮงหลายกว่า เป็ดแบบพ่นแฮงหลายอยู่เยอะๆ อยู่ต่อไอ้ดำไปเหิกว่าโชคกับบักฮัดน่ะ
เยอะๆ อยู่ ได้ทางเจ้าได้บอกให้กินนำบ่
เยอะๆ อยู่ปะพ่นเอาของเขาให้มันน่ะ
มันน้อยทั้งตัวนะ
นี่ได้น้อยยังอยากขาวๆ น่ะ
แซ่บครับผมแม่
หมาบ่เฮ็ด
กินกระดูกมันก็ เบิ่งดูพี่น้อง ร้านบ่าวแขกมีจักคนจะว่านี่ยังบ่ได้มาครบเด้อนี่ อันนี้นะผู้ใส่หมวกนี่ ลูกน้องซ้ายสุด น้องลูกบ่าวเลิศ สาวน้ำเพชร อ้าวนี่ อันนี้นะมดดำ ลูกเอื้อยใหญ่ แต่มีอันลูกลงน้อยนะ อันนี้ลูกของอันบ่าวป้อมกับสาวแหล่ น้องสาวบ่าวแขก หลานสาว อันนี้ลูกเอื้อยบ่าวแขกนี่นะ เพิ่นฮ้องก็ได้ลูกน้อย
บ่าวอิงบ่นี่นะ
บ่าวพาคิน
แม่นบ่
อันนี้หลานสาวใหญ่ ลูกเอื้อยข่อยคือกัน เพิ่งไปแต่งหน้ามาคือกระตุนนี่ <laughs> อันนี้เอื้อยใหญ่ฮะเนาะ บรรยากาศอยู่เฮือนเพิ่นอยู่ท่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่คอกหมูคอกไก่คอกเป็ด แล้วก็มีหนอง บ่อนทำมาหากินอยู่หนองหนึ่ง มีกุ้งมีซิว อยู่กลางท่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีก็ได้ มีแต่บรรยากาศในครอบครัวนี่แหละ ครกหนึ่งบ่อิ่ม หลานสาวเฮ็ดให้อีกครกหนึ่ง ฝีมือดี แซ่บแซ่บ
จีละครนะแก
พี่คำบ่อยู่ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะ พากันหลังจากว่าเฮ็ดนานพักแล้ว แล้วจะเพิ่นพากันกิน มาแล้วก็เลยแจมกัน
โอ้ย ไปเฮ็ดอันนี้แล้วแม่สิโยนต่ำแตกโปะอีก คือวางอีพ่อใหญ่มื้อเช้านี่ น้ำอันนี้นะ แล้วน้ำโออิชิแตกตุ๊บโปะมื้อเช้านี่
บ่มีอันนั้น บ่มีมา
โยนพลาดใส่หวย
2 ปีปลาย แต่ว่าเว้าบ่ทันได้นี่นะ น้องพาคินเพิ่นนี่
น้องอุ้งอิงเนี่ย
เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ ตะกี้นะกับแม่เพิ่น เพิ่งมาวังดำนาแล้วนี่
เอาแม่ไป เอาไป
พากันลงมากินข้าวอยู่เถียงนา แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่บ่ได้ลงมา เพิ่นบ่กิน อ้าว เพิ่นสิมาเฮ็ดหยัง สาวสวยประจำบ้าน
เอาต่ำเนี้ยนะ ต่ำน้อยลวกแขกมาถ่ายเอาหัวยอง
พี่น้องเอ้ย สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ว้าย จะมาคุโลมใส่เต่าเด้อเฮ้ย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแขกแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้า
ปิดคลิปให้
อะไร ไอ้เรื่องว่าวะ